สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอการปรับตั้งค่าพารามิเตอร์เบื้องต้นสำหรับอินเวอร์เตอร์ POWTRAN นะครับผม รุ่นที่เรามานำเสนอวันนี้จะเป็นรุ่น PI 500 11 กิโลวัตต์นะครับผม ซึ่งการปรับตั้งค่าพารามิเตอร์นี้สามารถใช้กับอินเวอร์เตอร์ POWTRAN ได้เกือบทุกรุ่นนะฮะโดยค่าเดิมค่า default นะค่าเดิมของอินเวอร์เตอร์ POWTRAN จะสั่ง run ที่ keypad กับปรับความถี่ที่ keypad นะครับผม โดยการกดปุ่ม run นะอินเวอร์เตอร์ก็จะทำงาน ส่วนการปรับความถี่นะ สามารถปรับได้ 2 แบบด้วยกันก็คือหมุนที่ VR ตรงนี้นะครับผม หรือว่าจะกดปุ่มขึ้นลง ก็สามารถปรับความถี่ได้เช่นเดียวกันนะฮะคราวนี้เราจะมาสั่ง run อินเวอร์เตอร์จากภายนอกนะครับผม หรือว่าจากสวิตช์ที่เราจะต่อเข้าไปนะ โดยสวิตช์เราจะต่อเข้าที่ DI1 แล้วก็ COM นะครับผม จะ terminal สีเขียวๆตรงนี้ เราจะต่อที่ DI1 แล้ว COM แล้วเราก็ต้องเข้าไปปรับตั้งค่าพารามิเตอร์นะครับผม ที่ตำแหน่ง F0.11 โดยของเดิมเขาจะเป็น 0 นะ ก็คือสั่ง run โดย Keypad Control นะ ให้เราเปลี่ยนเป็น 1 นะครับผม เปลี่ยนเป็น Terminal Block Control นะครับผม คราวนี้เราก็จะมาลองสั่ง run โดยทางสวิตช์ดู จะสังเกตว่าถ้าเราเปิดสวิตช์ on นะครับผม อินเวอร์เตอร์ก็จะทำงาน ถ้าจะให้อินเวอร์เตอร์หยุดทำงานก็แค่ปิดสวิตช์นะครับผม อินเวอร์เตอร์ก็จะหยุดทำงาน แล้วก็คราวนี้เราจะมาปรับความถี่จากภายนอกนะ หรือว่าปรับรอบมอเตอร์จากภายนอก โดยเรานำ VR ค่า 1 กิโลโอห์มนะครับผม มาต่อที่ขาบวก 10 AI1 แล้วก็ ground นะครับผม เรียงตามลำดับนะฮะ เมื่อเราต่อ VR เข้าที่ terminal แล้วให้เราปรับเปลี่ยนค่าพารามิเตอร์นะครับผมที่ตำแหน่ง F0.03 โดยของเดิมจะเป็นเลข1นะครับผมเป็นปรับเปลี่ยนโดย keypad ให้เราเปลี่ยนเป็นเลข2นะครับผมก็เปลี่ยนเป็นทาง Terminal นั่นเองนะครับผม เมื่อเราเปลี่ยนแล้วเราจะสั่งลองปรับ VR ดูค่าความถี่ก็จะเปลี่ยน ตาม VR ที่เราปรับนะฮะแล้วเราก็ลองสั่งรันอีกทีหนึ่ง โดยทางสวิตช์ คราวนี้เราก็สามารถสั่งรันและปรับความถี่หรือว่าปรับรอบมอเตอร์จากภายนอกได้แล้วนะครับผม